ผมเป็นคน ที่หลงใหลความสำเร็จ และผมเชื่อว่าหลายคนบนโลกใบนี้ อาจจะหมายถึง คุณด้วยอาจจะหมายถึงพวกเราหลายๆคนหรือพวกเราทุกคน ที่ได้เข้ามา ชมไลน์นี้ ก็คงจะรู้สึกคล้ายๆกับผม มันเป็นความปรารถนา ที่แรงกล้า ของหัวใจ หรือมันเป็นความรู้สึก ที่มันคุกรุ่น อยู่ในจิตวิญญาณของเรา ที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตอย่างเข้มข้น และทรงพลัง มันหมายถึงเราพร้อมแล้วที่จะใช้ทุกวินาที ใช้ทุกๆลมหายใจของเรา หรือแม้แต่ทุกๆความรู้สึก ที่มันกำลังพรั่งพรู ที่มันกำลัง พริ้วไหวและโลดแล่น อยู่ในชีวิตและลมหายใจของเรา มันเป็นความรู้สึก fulfill เต็มอิ่มเต็มที่กับชีวิต แล้วก็รู้สึกจริงจังมากขึ้น แต่เป็นการจริงจังแบบมีพลังแบบอ่อนโยน เหมือนกับเราบอกตัวเองอยู่เสมอว่า ถ้าเราสามารถที่จะ ที่จะเต็มที่กับตัวเองได้เต็มที่กับชีวิตได้ เราจะมัวรออะไรอยู่ล่ะกับชีวิต เราจะผัดผ่อนเราจะผ่อนผัน กับชีวิตไปทำไม แค่เรารู้สึก ว่าวันนี้เราจะเต็มที่กับชีวิตว่าเราจะโฟกัสกับตัวเองแค่นี้ละ มันทำให้ผมลุกขึ้นมา ทำอะไรให้กับชีวิตมากมายตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ ตั้งแต่ลุกขึ้นมาทำอะไรแต่ละวันในชีวิต มันเหมือนการ เฉลิมฉลอง มันเหมือนการ celebration มันเหมือนการบอกตัวเองว่านายมันเต็มที่แล้ว นายมันต้องว้าวกับชีวิต เหมือนที่พวกเราทุกคนก็คงรู้สึกฟีลนี้เช่นเดียวกับผมว่า ถ้าเราเลือกใน สิ่งดีๆให้กับชีวิตได้ เราจะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ทำทุกวินาทีทำทุกวัน ให้มันคุ้มค่าที่สุด ที่ได้เกิดมาและใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะ ความสำเร็จไงความสำเร็จไม่ได้เพียงแค่การครอบครองความสำเร็จไม่ได้เพียงแค่ เพียงแค่เพียงแค่อะไรเพียงแค่มี ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือมีเงินมากขึ้นเท่านั้น แต่มันมีเป้าหมายที่สุดยอดกว่านั้นแต่แน่นอนเรากำลังทำงานเรากำลังรับผิดชอบกับชีวิตเรากำลังมีรายได้เรากำลังเพิ่มพูนความสำเร็จ เรากำลังให้อะไรกับตัวเอง เรากำลังรู้สึกว่าชีวิตมันแพงมาก ชีวิตมันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ สำหรับผมคือความจริงเช่นนั้น ตื่นขึ้นมา active ตื่นขึ้นมาจุดไฟในหัวใจให้มันลุกโชนขึ้น แล้วก็มองเข้าไปในคน มองเข้าไปในคนที่เขาอยู่ในตัวเรา แล้วก็สัมผัสหัวใจของเขา ด้วยความ ด้วยความอ่อนโยน ด้วยความสงบ ด้วยความละมุนละไม แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าชีวิตนั้นมันมีราคา ที่แสนแพง และประเมินค่าไม่ได้ ใช้ชีวิตเหมือนกับ วันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตอีกวันหนึ่ง วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่มีความหมายมากกว่าวันนี้และทุกๆวัน คือวันที่เรากำลัง mindset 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 แปลว่าอะไรแปลว่าวางแผนให้กับชีวิตทุกๆวันแปลว่า แปลว่าสร้าง กระบวนการ ของความสำเร็จของชีวิต อย่างชัดเจนและเต็มกำลัง หรือสมัยนี้เราใช้คำว่าเต็มคาราเบล slow slowly but surely อาจจะช้าบ้าง แต่ไม่เลิกหรือไม่ แต่ไม่ล้มเลิก และก้าวเดินไปอย่างไม่ ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดนิ่ง ทุกย่างก้าว มันหมายถึงความมั่นคงของชีวิต มันหมายถึงการได้ไว้วางใจตัวเองไงมันหมายถึงการได้ยอมรับ ถึงชีวิตที่โคตรเจ๋งเลย มันว้าวกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนวินาทีเนี้ยผมเข้ามาทำงานออฟฟิศ ในวันที่ผมรู้สึกว่าผมได้มีเวลา ที่จะรู้สึกกับชีวิตของผู้ชายคนนี้กับมนุษย์คนนี้กับจิตวิญญาณนี้ ที่มันเป็นช่วงเวลาที่เราใช้คำว่า awake awakening การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณตื่นแล้วตื่นอีก มันเป็นการตื่นของหัวใจ ที่ไม่มีวัน ที่จะกลับไป ที่จะกลับไปที่จะย้อนกลับไปสู่จุดเดิมได้อีก ไม่มีวันรีเทิร์น มีแต่ รุดไปข้างหน้า ก้าวไปสุดหัวใจ เหมือนกับการที่เรากำลังค้นพบครูในตัวเราเอง ครูที่ เขากำลังสอนให้เราได้สำเนียก และรับฟังหัวใจและวิญญาณของเขา ครูที่เรารู้สึกว่าทุกๆวัน ครูคนนี้ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย ครูคนนี้โคตรรักเราเลย คน คนคนนี้ครูคนนี้ จะใช้ชีวิตไปกับเราจนถึงลมหายใจสุดท้าย และเราก็จะเป็นครูและเป็นนักเรียนในคนเดียวกันในจิตวิญญาณดวงนี้ใช่ไหมล่ะ มันคือกระบวนการของการวาร์ปโค้ช ของการจูนจิต แบบ fulfill แบบเต็มกำลังแบบ สุด สุดขีด หรือเต็มที่กับชีวิตเต็มร้อยกับตัวเอง
มั่ง
แล้วเราก็จะไม่มีคำว่าเสียดายหรือเสียใจ เราไม่มีคำว่ามีข้อแม้หรือต้องรอก่อน เพราะเราได้ลงมือทำเราได้สร้างสรรค์เราได้ให้อะไรกับชีวิตแล้วอย่างแท้จริงใช่ไหมล่ะ
ร่ำรวย
มองเข้าไปในจิตวิญญาณตรงนี้ รู้สึกถึงชีวิตที่มัน มันทรงพลัง
สุขภาพแข็ง
สิ่งที่เรา กำลัง ลุกขึ้นมา
หลับลึก
เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตเนี่ย
สม
มันคือสิ่งที่เราคู่ควรไม่ใช่เหรอ มันคือสิ่งที่เราได้รู้ว่า ไม่มีใคร ที่จะลิขิตชีวิตของเราได้
ง่ายและ
ชีวิตที่เราจะต้องลิขิตตัวเองต่างหากชีวิตที่เราจะต้อง
รา
ไว้วางใจตัวเองชีวิตที่เราจะต้องให้อะไรกับตัวเองชีวิตที่เราจะต้องเต็มที่กับตัวเองชีวิตที่เราจะต้อง fulfill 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 กับตัวเองอย่างแท้จริง
สร้าง
เพื่อที่เราจะได้รับผลลัพธ์ เพื่อที่เราจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดใช่ไหม เราหวังผล เราคาดหวังแต่เป็นการคาดหวังกับตัวเองไม่คาดหวังกับคนอื่น ไม่ฝาก ชีวิตหรือโชคชะตาเราไว้กับผู้คนหรือโลก แต่ฝากชีวิตไว้กับจิตวิญญาณไว้กับหัวใจของเราไว้กับความรู้สึกที่ทรงพลังนี้ ไว้กับ ไว้กับทุกลมหายใจ
ธวัชชัย
ที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
พระพุทธเจ้า
สัมผัสหัวใจของเรา
จัก
และรู้สึกกับชีวิตที่มันเต็มไปด้วยโอกาสและความใฝ่ฝันความหวังไม่มีวันหมดอายุนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ หรือคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด จะไม่มีวัน จะไม่มีจะไม่มีวันหวั่นไหว กับคำพูดว่าทำไมเราไม่ทำตัวเหมือนคนอื่น ทำไมเราไม่เหมือนใคร ทำไมสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่อมันถึงไม่ มันถึงแตกต่างจากคนอื่น เพราะความสำเร็จมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนใครไงเพราะเราต้องการคุณค่าเพราะเราต้องการความหมายของการมีชีวิตอยู่ในแบบที่เป็นตัวเราอย่างแท้จริงใช่ไหมล่ะ แล้วเราจำเป็นจะต้องเหมือนใครล่ะในโลกนี้ ไม่ต้องเป็นคนที่ต้องไปเลียนแบบใครเราไม่ต้องไป เอาอย่างคนอื่นแต่เราต้องเอาตัวเองให้ ให้ได้ลุกขึ้นมาสร้างความสำเร็จ อย่างน้อยก็เพื่อให้ คนที่เรารัก หรือคนที่รักเราก็ภูมิใจ หาคนที่เป็นครูที่อยู่ในตัวเราให้เจอครูที่พร้อมที่จะ ฝึกฝนตัวเองครูที่จะถ่ายทอดความรู้สึกของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยพลัง ของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ไง ต้องใช้หัวใจขนาดไหน ต้องขยายหัวใจให้ใหญ่ขนาดไหน เราถึงจะรองรับ ความหมายและคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตที่เรากำลังโหยหา ต้องใช้จิตวิญญาณที่มันลุกโชนแค่ไหน มันถึงจะ เปล่งแสงสว่าง ให้กับชีวิตนี้ ได้ทรงพลังของความสำเร็จอย่างไม่มีขีดจำกัด เลิกฝันลมๆแล้งๆเลิกใช้ชีวิตแบบพร่ำเพ้อไปวันๆแล้วกลับมาค้นพบคุณค่า ของการใช้ชีวิตอย่างคนที่ กำหนดชะตา ชีวิตกำหนดชะตาชีวิตด้วยตัวเองใช่ไหมล่ะ สัญญากับตัวเองได้ไหม สัญญากับตัวเองได้ไหมว่าเราจะเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้ สัญญากับตัวเองได้ไหมว่าเราจะ เราจะลุกขึ้นมา ใช้ชีวิตให้มัน ให้มันสุดๆไปเลย ใช้ชีวิตให้มัน มันสุดหัวใจ ด้วยความรู้สึกท้าทาย ว้าว รู้สึกแบบนั้นจริงๆรู้สึกว่าชีวิตมันมีค่า มัวรออะไรอยู่อีกอะ มัวรออะไรกันอีกล่ะถ้าไม่เริ่มต้นที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่เริ่มต้นที่จะให้อะไรกับชีวิต แล้วใครเขาจะมาให้อะไรกับเรา ลองมองเข้าไปในดวงตาของตัวเราเองมองเข้าไปในจิตวิญญาณของตัวเราเองรู้สึกกับคนคนนี้รู้สึกกับชีวิตนี้เหมือนกับเรากำลังเฝ้ามองกระจกเหมือนเรากำลังรู้สึกกับชีวิตทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นเหมือนที่สตีฟจ็อบส์บอกว่าเรามองกระจกแล้วถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำมันใช่หรือไม่ มันใช่หรือยัง มันคู่ควรกับชีวิตของเราหรือยัง และถ้าเราตอบตัวเองไม่ได้ก็ต้องถามต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหาคำตอบ ที่เราปรารถนาที่เรารู้สึกว่ามันใช่เจอและถ้าหามันไม่เจอเราต้องหามันให้เจอจนกว่าเราจะตายจากโลกนี้จนกว่าเราจะหมดลมหายใจจากโลกนี้เพราะความสำเร็จมีไว้สำหรับคนที่เกิดมา เพื่อทุ่มเท และอุทิศตัวเองให้กับสิ่งที่เขาปรารถนาไง ผมรู้แล้วว่า keyword นี้ ไม่เพียงแต่แพงและมีอานุภาพเท่านั้นแต่มันคือความจริง ความจริง ที่ถูกกลั่นกรอง จากหัวใจและจิตวิญญาณของมนุษย์ ผู้ค้นพบความหมายของการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง ถ้าผมรู้สึกได้ ถ้าผมรู้สึกได้ พวกเราทุกคนก็ต้องรู้สึกได้เช่นเดียวกัน สวัสดีครับ